วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานผ้าพระกฐินให้กรมโยธาธิการและผังเมือง อัญเชิญไปทอดถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาส เพื่อสมทบทุนสร้างเสนาสนะ บำรุงวัดป่ามหาวีระวงศ์ กุฏิสงฆ์รับรองพระเถระ เรือนไทยล้านนาโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม และเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนางสลิสาพิรมรัตน์ อุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และประธานชมรมแม่บ้านกรมโยธาธิการและผังเมือง นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างกรมโยธาธิการและผังเมือง และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐิน โดยมียอดเงินที่ถวายผ้าพระกฐิน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามล้านหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ พร้อมทั้งมอบเงินสมทบทุน โรงพยาบาลสระบุรี โรงพยาบาลแก่งคอย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชะอม และโรงเรียนชุมชนวัดบำรุงธรรม ตำบลชะอม เพื่อบำรุงการศึกษา ณ วัดป่ามหาวีระวงศ์ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กรมโยธาธิการและผังเมือง น้อมนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดนางชีพระอารามหลวง เพื่อนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์พระอาราม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของวัด โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสลิสา ภิรมย์รัตน์ อุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และประธานชมรมแม่บ้านกรมโยธาธิการและผังเมือง ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างกรมโยธาธิการและผังเมือง และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยมียอดเงินที่ถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ถวายเป็นพระราชกุศลเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น จำนวน สามล้านสองแสนแปด หมื่นหกพันแปดสิบสี่ บาท พร้อมทั้งมอบเงินให้โรงเรียนพระปริยัติธรรมปานคำศึกษา จังหวัดลำปาง โรงเรียนวัดอ่างแก้ว แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร โรงเรียนวัดนาคปรก แขวงปากคลอง เขตภาษีเจริญ เพื่อบำรุงการศึกษา ณ วัดนางชี พระอารามหลวง แขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร